ทั้งสองหมอคิดกับน้องเกมซึ่งเป็นน้องชายหมอคิดแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์อดิศักดิ์พืชศิลป์เสียชีวิตแล้วนะคะก็เหลือแต่คุณครูมณีพืชศิลป์ซึ่งเป็นแม่ของหมอคิดนะคะครอบครัวดิฉันกับครอบครัวนี้เท่ากับเสมือนญาติสนิทกันจริงๆค่ะคือรู้สุขรู้ทุกข์รู้สุขกันมาตลอดตั้งแต่หมอคิดยังเป็นเด็กอยู่นะคะก็ดีใจกับหลานที่มีใจบุญทราบว่าหมอคิดนี่นิสัยเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยค่ะ
ครับ
แม่เขาเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนนิสัยดีนะครูมณีแต่หมอคิดนี่นิสัยเหมือนพ่อ
ครับ ยังไงฮะท่าน
อดิศักดิ์เป็นคนใจใหญ่เป็นคน้ใจถึงไหนถึงกัน
โอ ครับท่าน
อดิศักดิ์เนี่ยรักท่านเวียงวรเชษฐ์มาก
ครับ
อดิศักดิ์พ่อของหมอคิดรักดิฉันรักท่านเวียงมาก
ครับ
เป็นคนที่เราบอกอะไรเขาทำตามหมด
โอ
นะฮะเป็นคร้อบครัวที่สนิทกันมาก
ครับ
เดี๋ยวไปถามหมอคิดดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อว่าเป็นยังไง
เชื่อแม่เชื่อ
ตั้งแต่หลานตัวเล็ก
กราบบารมีหลวงตาแก่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคน
ครับผมตั้งพี่ครับ
บัดนี้ปวงภาษาเสือไทยเฮาน้องพี่ เหล่านาคานาคี ทั้งหมู่เทพทรไทย บาดาลน้ำให้ลำลิง อีกทั้งคุณเจ้าบ้านองค์พ่อไม่สาง ผู้ปกปักกะหักเมือง ให้ซุ่มเย็นบ่มีหอน ข้าจะเล่าภาคพื้นปางกรองค์ปฐม พระโคดมเพิ่นตาน สองยานเห็นแจ้ง ให้ทำทานเด้อเจ้า ไทยเฮาน้องพี่ศรัทธามีต่อตั้งบำเพ็ญ
ราชนาคานาคีทุกพระองค์เสด็จสถิตประทับเทียบประทานพรด้วยเถิด
ส่วนกุศล คือจังองค์เทวีเจ้า นางนาคสุจิตตา พระธิดานาคา ทำทานบ่มีสิ้นเอ่ย เชิญอินพรมอยู่ฟ้า ห้องเป่าสรรเสริญเชิญมงเทวา เก ซองสิ่งยอง
ทำมาหากินเกิดลาภเกิดผล มั่งมีสีสุข อำนวยอวยพร ให้เราลูกหลาน ชัยชนะจน หมดหนี้หมดสินทุกคนรวยทันใจ สมปรารถนา มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ รับทรัพย์ก้อนใหญ่ รับโชคก้อนโต นับแต่บัดนี้ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกริยะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะกัมมัง ประสิทธิเม
ถวายทองคำสร้างสืบอายุพระพุทธศาสนา พระธาตุหลวงสาเกตเพิ่นทำมา สาธุการในวันนี้ อ่อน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 แก้มเจ้าละอ่อนอ่อนคนสวรรค์มันใหญ่ก่อนเก่าเป็นก่อนวาดเบา วาดเบาแถลงให้ทานผู้ฟัง บัดนี้อัญชุลีนอบน้อมจอมคุณนั้นยิ่งใหญ่เทพดาเทียนใดมาย่อยองดอกว่าดี กันนี้ฝูงถ้วยขามาพร้อมดาดีจะตกแต่งความศรัทธาแฝงไว้ แฝงไว้สรรสร้างแต่สิ่งดี เดี๋ยวนี้ข้าสิย้อนกล่าวเว้าสุดจิตตานางนาคเข้าอยู่บาดานพุ่นศรัทธามีเจ้ากาแก่งบำเพ็ญทานอยู่บ่แล้วบ่แล้วทำแท้แต่กุศ โอเดพระนางเอ๋ยพระนางเอ๋ยมาผู้งามโพแต่พระนางเจ้าสู่จิตางามกายานวลเนื้อใจเจ้ากับไฟบุญ ไฟบุญกุศลคุณสุขำจุติมาเกิดสัตว์
นะครับ กองบุญอันบริสุทธิ์ของพวกเราทั้งหลาย ได้เดินทางมาถึงสังฆมณฑล วัดบ้านอ้นสุวรรณารามแล้ว ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ยืนขึ้นนะครับหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกก่อนนะครับ การถวายทองคำ ของท่านสัตวแพทย์หญิงอรพรรณ เรืองวิริยะโภคิน พร้อมด้วยสายบุญ นาคเนรมิต ในโอกาสบัดนี้ ด้วยเทิน
ไม่ ลายเดพระนางเอ๋ยพระนางเอ๋ยงามประดุจดังไทยอินแต้มแต่งมากะจังว่าแก้มพระลางตาเจ้างามเอ๋ยงามเอ๋ยหางตาเจ้างามเอ๋ย
นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอผลบุญนี้ ยังความสำเร็จ มหาสำเร็จ ในสรรพสิ่งมิ่งมงคล ในมหามงคล ที่ข้าพเจ้า ได้ปรารถนาไว้ดีแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า มีความคล่องตัวทุกอย่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม
โอเดพระนางเอ๋ยพระนางเอ๋ยจุติมาเกิดกรรมสาเกตคำฝ่าย้อนย้อนทุนเดพระนางเอ๋ยพระนางเอ๋ยอ่อนซ้อนงามรูปร่างป่านนางฝ่าไฟสวรรค์น้ำมาก่อนเจ้านั้นอรพันธ์นั่นเป็นซื่อ นั่นเป็นซื่ออรพันธ์นั่นเป็นซื่อรูปกะงามน้ำกะคองและแล้วเปิดบ่เป็นกะจังว่าจัน วันเพ็ญแสงงามเจ้างามเอ่ยเจ้างามเอ่ยแสงงามเจ้างามเอ่ย
วันนี้ผมก็มีความสุขที่มีโอกาสมาร่วม และขออนุโมทนาสาธุการกับสุภาพสตรีผู้ใจดีผู้ยิ่งใหญ่ ในสาเกตนครแห่งนี้ขอทุกท่านปรบมือและเป็นกำลังใจครับ
อรพันธ์ปันดินทรงแต่ง งามแจ้งดุจแสงจันทราเรื่องชื่อธิดานาคาอยู่ใต้ทาราสุจิตาเทวี ผลบุญบารมีทรงสร้างเป็นหนทางสุขกายสบายใจ บารมีญาติธรรมหลั่งไหลศรัทธาร่วมใจต่อองค์พระศาสดา ปฏิบัติทานด้วยใจใสจิตนาคเนรมิตสถานธรรมเมตตา คนหลั่งไหลมาพึ่งเมตตาด้วยแรงศรัทธาองค์นาคานาคีบุญบุญนี้ไผทำสร้างกอสิซอยย่อทรงไงทางขึ้นสู่สวรรค์ คุณธรรมนั้นสิต่างเป็นบันไดทองเอาไว้ท่องเที่ยวถึงสู่แดนสวรรค์ฟ้า บารมีกุศลทานยิ่งใหญ่สร้างพระธาตุเอาไว้คู่สาเกตนครญาติธรรมหลังมาเนืองนองรวมสมทบทองถวายองค์เจดีย์ความดีทำออกจากใจจิตนาคเนรมิตญาติธรรมนาคา ถวายทองสืบศาสนาพระธาตุสาเกตงามตาด้วยศรัทธาทุกคน
วันนี้นะคะรายการคนหัวนาคนะคะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะซึ่งเจเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะคุ้นหน้าคุ้นตามากกับคุณหมอคริสนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีคุณเจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเราไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้วค่ะ
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าซึ่งวันนี้นะคะกลับมาเจอคุณหมอคริสก็เป็นงานบุญและถือว่าเป็นมหาบุญใหญ่อีกครั้งนะคะซึ่งวันนี้เรามีพิธี
น่าจะได้ค่ะ ถวายทองคำน้ำหนัก101 บาทเพื่อสร้าง ยอดพระธาตุหลวงสาเกตนครค่ะ
โอ้ดูยังพิธีเสร็จไปนะแต่ว่าขนยังลุกอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทำไมคุณหมอถึงได้มาถวายทองคำที่นี่ที่ไปที่มา
จริงๆแล้วอ่ะวันนั้นหมอเพิ่งไปเชิญยอดพระธาตุแช่แห้งได้ไปเป็นเจ้าภาพกับญาติธรรมเนี่ยถวายปัจจัยบูรณะองค์พระธาตุแช่แห้งแล้วก็
อืม อืม
สร้างปราสาทเสตวัตถุทานนะคะที่จะบรรจุยอดพระธาตุก่อนที่จะอัญเชิญนะคะ
อืม อืม
ระหว่างอัญเชิญอยู่เนี่ย เดินทางกลับมาจังหวัดร้อยเอ็ดญาติธรรมส่งภาพมาให้ดูว่าคุณหมอมีงานบุญบุญนี้ที่น่าสนใจมากเลยอยู่บ้านเกิดคุณหมอ
จ้ะ อืม อ๋อ
ทางวัดประกาศให้ร่วมบุญสร้างฉัตร9ชั้นพระธาตุหลวงสาเกตนคร
อืม ค่ะ อืม
หมอรู้สึกว่าฟังแล้วทำไมชอบชื่อจังเลยพระธาตุหลวงดูมีมนต์ขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
อืมอืม ใช่ ชื่อดูเหมือนเก่านะชื่อเหมือนดูเหมือนเก่าแก่
ใช่ค่ะ ปกติเนี่ยพระธาตุหลวงในประเทศไทยเขาสร้างกันมาตั้งนานแล้วหลายชั่วอายุคนแล้วเอ๊ะอยู่ๆพระธาตุหลวงสาเกตนครคือบ้านเกิดเรานี่ทำไมเพิ่งสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนใจแล้วก็เลยทักไปถามเพจวัดนะคะไปแจ้งท่านว่าอยากเป็นเจ้าภาพ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาระบุ ยอดมาว่า190,000กว่าๆนี่แหละค่ะในการค่าช่างที่ทำหมอก็เลยทักไปบอกว่าหมอจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็
อืมอืม ค่ะ
จะนำทองคำแท่งไปถวายสร้างยอดบางส่วนนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาส ท่านบอกว่า <laughs> ท่านไปส่องเฟซหมอดูก่อนยังไม่ตอบไปดูก่อนว่าคือใครอะไรยังไงก็เลยไปเห็นว่าอ้าวหมอเป็นคนที่ไปซื้อที่ดินถวายวัดป่าเหล่าหลวงอุดมธรรมไป
ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพิ่งไปถวายไม่นานแล้วก็อ๋อคณะนี้ที่ไปสร้างวัดช่วยพระอาจารย์โขงที่วัดป่าอุณาโลมนี่นาในจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกัน
อ๋อร้อยเอ็ด โอ้ ค่ะ
ท่านก็เลยให้เบอร์โทรแล้วก็ให้หมอโทรหาท่านก็บอกว่า
อ๋อ
ถ้านี่เป็นบุญจริงๆอ่ะท่านก็ตั้งจิตไว้ว่าใน5นาทีให้หมอโทร
อืม
ท่านบอกว่าหลังจากนั้นประมาณ2นาทีหมอก็โทร
อ๋อสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
เป็นวาระนะคะเป็นวาระ
จริงๆค่ะแล้ว ท่านก็บอกว่า คุณหมอช่วยเป็นเจ้าภาพทองคำหน่อยได้ไหม
อืม
101 บาทหมอก็โอ้โห101 บาทมันดูแบบ
อ๋อ ไม่ใช่อลัง
เยอะมากค่ะ
เยอะมากค่ะเยอะมากเยอะมาก
หมอก็ไม่กล้ารับปากท่านหมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะจะบอกบุญญาติธรรมให้แต่ไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยยังไงแต่จะพยายาม
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าถ้าหมอไม่ช่วยก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครช่วยแล้วแหละ
อืมค่ะ
ใครจะมารวบรวมปัจจัยทองคำให้ได้มากขนาดนี้
101 บาทนะคะเยอะมากอืม
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ พอท่านพูดแล้วท่านก็บอกนะคะว่า ท่านรวบรวมทองคำมา2 ปี
ค่ะ
ได้10 บาท มันห่างไกลมากเลยนะคะหมอก็มีความรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
โอ้ท่านมีความตั้งใจมากพระรูปหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นพระวัดไม่ใหญ่โต
ใช่ค่ะ
มีความประสงค์ที่จะสร้างพระธาตุหลวง
อืม
ให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเนี่ยถือว่าสุดยอดหัวใจแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ท่านต้องพยายามแค่ไหนในระยะเวลา2 ปีที่รวบรวมมาได้10 บาทเนี่ย
อืม
ก็รู้สึกว่าสงสารท่าน
ค่ะ
หมอก็เลยรับปากว่างั้นเดี๋ยวหมอจะบอกบุญกับญาติธรรมให้จะทำให้ดีที่สุดละค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คุยกับแฟนว่า ถ้าญาติธรรมไม่ร่วมนี่เราหนักหน่อยนะเพราะ3 ล้านกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> 3 ล้านกว่าใช่
ค่ะแต่แฟนก็ไม่มีปัญหาอะไรแฟนก็บอกว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามวาระและเชื่อว่าคนที่มีจิตศรัทธาในบุญเขาจะทำบุญของเขาโดยที่ไม่ต้องบังคับหรือไม่ต้องพูดอะไรมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเชื่อไหมคะคุณเจ ถ้าให้คุณเจทายว่า101 บาทหมอหากี่วันให้คุณเจทาย
โอ้ถ้าเป็นอย่าว่าเป็นวันเลยค่ะต้องตั้งไว้เป็นเดือนนะ101 บาทนะคะถือว่าแบบ3-4 ล้านเยอะมากยอดเยอะมาก
หมอไลฟ์สด2 ชั่วโมงได้ทองคำครบ101 บาท
โอ้โหขนลุกมากสาธุสาธุ
อนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพทุกท่านด้วย
ไลฟ์สดแล้วก็มียอดญาติธรรมอ๋อ
ใช่ค่ะก็บอกว่าญาติธรรมท่านไหนประสงค์ที่จะร่วมบุญให้ทักข้อความ
ค่ะ
ค่ะ ก็ทักเหมือนแย่งกันอะเหมือนแจกทองอะไม่ได้เหมือนเอาทองมาถวายนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวกลัวไม่ทันทันไหมคะ
คนนี้ก็อยากให้ อืม
คนนี้1 บาทคนนี้2 บาทคนนี้5 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขนลุกขนลุก
จนเป็นทอง101 บาทในวันนี้ไม่ใช่ว่าทองทั้งหมดเป็นของหมอคนเดียวนะคะเป็นแรงศรัทธาซึ่งหมอชอบตรงนี้มากเลยคุณเจ
อืมอืมสาธุค่ะ ค่ะ อืม อืม
หมอทำวันนี้ย้อนกลับไปที่วัดศรีดารามที่เคยทำหมอกราบขอบพระคุณนะคะ
ใช่
แฟนเพจรายการคนหัวนาคมากๆถ้าไม่มีรายการคนหัวนาคปู่ใหญ่ไม่เสร็จ
โอ้ขนลุกค่ะ
วันนี้ที่หมอเชื่อว่าแฟนรายการคนหัวนาคเนี่ยได้ไปกราบไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธที่วัดศรีดารามแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านไปเห็นท่านจะปิติในบุญที่ท่านได้สร้างไว้ลอยมือลอยเท้าลอยบุญที่ท่านได้ทำได้สร้างให้องค์ปู่ใหญ่เสร็จ
ใช่พวก
แล้วก็วิหารบารมีศรีสุโธที่แล้วเสร็จแล้ว ถ้าไม่มีพวกท่านบุญใหญ่ไม่สำเร็จได้หมอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะแล้วก็ สำหรับครั้งนี้ก็ถือว่าใช้คำว่ามหาบุญนะคะเพราะว่าทอง 101 บาทถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากก็นอกจากการถวายทองคำแล้วยังที่นี่เหมือนยังต้องทำต้องสร้างอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีส่วนไหนอีกบ้างคะ
ในส่วนของการทำพระธาตุหลวงเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
ค่ะ
การได้สร้างพระธาตุหลวงเนี่ยหมอถือว่าเป็นบุญมหาศาลของพวกเราเลยถ้าภาษาอีสานหมอเรียกว่าบุญหมายศาสตร์นะคะหมายศาสตร์ไว้หมออยากเรียนเชิญนะคะญาติธรรมจากรายการคนหัวนาคแฟนเพจคนหัวนาคได้ร่วมบุญบุญนี้ให้เป็นบุญติดตัวไว้ในทุกภพทุกชาติของตัวเองนะคะเป็นมหาบุญของตัวเอง
อืม อืม ค่ะ
ร่วมบุญกับทางวัดบ้านอ้นตำบลดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
สร้างพระธาตุหลวงสาเกตนครให้แล้วเสร็จ
ค่ะ
หมายศาสตร์จากของไว้นะคะ จะอีกกี่ภพกี่ภูมิกี่ปีกี่ชาติบุญบุญนี้ก็จะติดตัวท่านไปนะคะอยากให้มาร่วมกันสร้างนะคะขออนุโมทนากับทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ ก็เดี๋ยวจริงๆนอกจากที่คุณหมอได้เมื่อกี้บอกบุญเพราะว่าจากถ้ามีญาติธรรมอยากจะร่วมบุญอย่างเงี้ยให้ติดต่อมาทางช่องทางไหนของคุณหมอได้คะ
ค่ะ อ๋อ ถ้าเป็น Facebook จะเป็น Facebook หมอคิดนะคะคอควายสระอีสอเสือค่ะ
หมอคริส ค่ะ
ถ้าเป็นในกลุ่มจะเป็นกลุ่มนาคเนรมิต
นักเนรมิต
ซึ่งญาติธรรมเหล่านี้มาจากไหน เป็นญาติธรรมจากแฟนเพจคนหัวนาคที่พยายามค้นหา
อ๋อสาธุ
Facebook หมอแล้วก็มาตามดูหมอไปทำบุญที่ไหนขอไปด้วยนะคะ
อืม อืม
จนเป็นกลุ่มญาติธรรมใหญ่ในทุกวันนี้ที่สามารถสร้างบุญถวายพระพุทธศาสนาได้
หลายที่มาก
200นับ200กองบุญในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานะคะ
อ๋อ ดูอันนี้คือคนตั้งจริงจังมากนะ
เป็นบุญของคนหัวนาคจริงๆขออนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะคะเพราะท่านถึงทำให้มีวันนี้เหมือนคนหัวนาคอะได้คำพระพุทธศาสนาเหมือนที่คนหนึ่งเคยบอกหมอไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะจริงๆค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ ใช่ค่ะ สาธุค่ะก็ญาติธรรมคนไหนนะคะเดี๋ยวทางรายการจะขึ้นหมายเลขบัญชีของทางวัดหรือว่า
ค่ะ ค่ะเลขบัญชีของทางวัด
ทางวัดแล้วก็หรือว่าสะดวกติดต่อทางช่องทางของคุณหมอคริสนะคะก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะในการร่วมบุญจะเป็นการร่วมบุญการสร้างพระธาตุหลวงเนี่ยจะร่วมบุญทางกับทางวัดทั้งหมดเลยนะคะหมอจะไม่ได้รับบุญผ่านนะคะหลังจากนี้แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากรู้ว่าทีมนาคเนรมิตไปทำบุญกันที่ไหนบ้างนะคะอบอุ่นกันขนาดไหน
จ้ะ
เป็นยังไงกันบ้างก็ติดตามได้นะคะในกลุ่มนาคเนรมิตนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวอย่างนะที่ใช้ชื่อว่าพญานาคราชสร้างบุญก็ว่าได้ถือว่าเป็นกลุ่มบุญกลุ่มใหญ่มากๆนะคะญาติธรรมคนใดก็เหมือนที่บอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอคริสมีเจตนาลมตั้งแต่ครั้งแรกเป็นยังไงวันนี้ที่เจมาเจอคุณหมอคริสก็ยิ่งปลื้มปิติเข้าไปใหญ่เพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
บุญคุณหมอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
สาธุค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกบุญที่คุณหมอได้ทำนะคะแล้วก็ท้ายนี้คุณหมอมีอะไรอยากจะบอกญาติธรรมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC ของคุณหมอไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแฟนๆรายการคนหัวนาคที่ขาดไม่ได้ขอบคุณคุณหนึ่งนาคานะคะขอบคุณคุณ
สาธุค่ะ
เจแสนมนตราเป็นคู่ที่เหมาะกันแล้วหมอว่าเกิดมาเพื่อสร้างบุญหนุนพระพุทธศาสนาด้วยกัน
อืม ค่ะ
ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆที่เป็นแฟนเพจรายการคนหัวนาค
ค่ะ
หมอประทับใจทุกครั้งที่นึกถึงคำว่าคนหัวนาคเพราะหมายถึงพวกท่านทุกคนที่ร่วมบุญกันคนละเล็กละน้อยให้บุญใหญ่ได้สำเร็จ
ค่ะ
ครั้งนี้นะคะพระธาตุหลวงเนี่ยแต่ละที่เก่าแก่มากแล้ว พระธาตุหลวงหลักๆที่เขากล่าวถึงในพระอุรังคธาตุมี4ที่
อืม
มารุขนครคือนครพนมพระธาตุพนมนะคะ หนองหานหลวงนะคะพระธาตุเชิงชุมสกลนคร
อืม อืม
พระธาตุหลวงสาเกตนครสาเกตนครคือที่นี่นะคะ1ใน 4คือที่นี่และอีกที่หนึ่งคือกรุงพนมเปญ
อ๋อ ค่ะ
นี่คือประวัติศาสตร์การสร้างพระธาตุหลวงในตำนานพระอุรังคธาตุ หมอนึกถึงคนหัวนาคเลยทำไมหมอสร้างบุญใหญ่ครั้งแรกสำเร็จเพราะท่านบุญนี้หมออยากให้ทุกท่านร่วมเอาบุญเป็นของท่านน่ะ หมายศาสตร์ไปน้ำกันค่ะ
อืม อ๋อสาธุ
บุญที่จะติดท่านไปทุกภพทุกชาติไม่ไปไหนเลยบุญที่จะหนุนส่งท่านให้มีชีวิตที่ดีขึ้นสูงขึ้น เป็นการค้ำพระพุทธศาสนาโดยแท้นะคะอยากให้เรามาร่วมกันค้ำพระพุทธศาสนาช่วยกัน
สาธุสาธุค่ะ ค่ะก็ได้
อย่างที่รายการคนหัวนาคได้ทำมานะคะ
ใช่ค่ะก็ได้ฟังคำคุณหมอนะคะก็ถือว่าซึ้งใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าญาติธรรมตัวอย่างนะที่มีแรงปฏิปทาแรงกล้ามากวันแรกเป็นเช่นไรวันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอคริสนะคะหวังว่าเดี๋ยวจะมีบุญใหญ่ครั้งหน้าที่ได้ร่วมงานกันอีกสาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณเจด้วยขอบคุณคุณหนึ่งด้วย ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ศรัทธาร่วมใจต่อองค์พระศาสดาปฏิบัติทานด้วยใจใสจิตนาคเนรมิตสถานธรรมเมตตา คนหลั่งไหลมาพึ่งเมตตาด้วยแรงศรัทธาองค์นาคานาคีบุญนี้ไผทำสร้างก่อสิซอยย่อทรงไงทางขึ้นสู่สวรรค์ หนทางนั้นสิต่างเป็นบันไดทองเอาไว้ท่องเที่ยวถึงสู่แดนสวรรค์ฟ้า บารมีกุศลทานยิ่งใหญ่สร้างพระธาตุเอาไว้คู่สาเกตนครญาติธรรมหลังมาเนืองนองรวมสมทบทองถวายองค์เจดีย์ความดีทำออกจากใจจิตนาคเนรมิตญาติธรรมนาคา ถวายทองสืบศาสนาพระธาตุสาเกตงามตาด้วยศรัทธาทุ คน กุศลเอ้ยกุศลทานไหลหลังใจตั้งมันหวังพึ่งพระนิพพาน บารมีขอให้สุขเกษมสารจิตใจเบิกบานบารมีนาคา ขอให้ลูกมั่งมีสี